สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง แอดเพ่นนะคะพี่น้อง ในฐานะเป็นเจ้าของช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง เพชรแสงตะวันก็คือช่องของแอดเพ่น ABJ คือชื่อลูกของแอดเพ่นทั้ง3คนนะคะพี่น้อง ลางคนก็สิว่ามันได้มาแต่ไสเพชรแสงตะวัน ABJ นี่สมัยยาวแท้ประมาณนั้นนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คน FC หลาน้อยนะคะ FC เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังจึงค่อยได้เว้าถึงเพิ่นตรงนี้แอดเพ่นมาเริ่มต้นจากการเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อย เรื่องเล่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องขออนุญาตนะคะพี่น้อง และแน่นอนที่สุดว่าสนับสนุนทุกเรื่องพี่น้องนะคะ ไปบ่ได้ แต่เว้าถึงให้ นะคะ พี่น้องตรงนี้คือซอย หากว่ามีโอกาสได้ซอยทางวงนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการมีกลุ่มปิดประมาณใดนะคะ พี่น้องแอดเพ่นเองก็สนับสนุนได้บ้างบ่ได้บ้าง ถ้าหากว่าแอดเพ่นสนับสนุนบ่ได้แอดเพ่นก็บอกให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ไปซอยกันสนับสนุนนะคะ ในช่วงนี้ก็คือวันที่ 31 สิงหาคมที่สิฮอดนี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะ พี่น้องเพิ่นจะทำการเปิดวงใหม่นะคะ นั่นก็คือวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องเข้าไป ไปเบิ่งหน้าเวทีบ่ได้ก็คือเขากลุ่มปิดไปนะคะ ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ พี่น้องและที่สำคัญอีหลาน้อยกับพ่อโจ ถือว่าเป็นศิลปินรับเชิญอีหลาน้อยกับพ่อโจอยู่วงหนึ่งนะคะ พี่น้องแต่เพิ่นก็สิไปซอยวงสองเพราะนั่นคือวงของพ่อโจนั่นเองนะคะ พี่น้องเขากลุ่มปิดไปเลยค่ะ พี่น้องนี่คือแนวทางของการได้ มีโอกาสซอยทางวง ในฐานะเฮาเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และที่สำคัญก่อนหน้านี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยการว่าเป็น FC เป็นส่วนหนึ่งด้วยการว่ามาเกาะติดกระแสเกาะกระแสเพิ่น แล้วก็เว้าถึงเพิ่นนะคะ พี่น้อง ต้องให้เอิ้นว่าให้เกียรติเพิ่นนะคะ พี่น้องและจะให้เกียรติต่อไป จนในที่สุดนะคะ พี่น้องแอดเพ่นเอง ถือว่าเป็นโอกาสอันสูงสุดที่บอสโจเพิ่นได้เปิดคอร์สสอนโซเชียลพี่น้อง แอดเพ่นได้เว้าลงไปในคลิปแรกนะคะ พี่น้องไปเบิ่งได้นะคะ พี่น้องแอดเพ่นมือนี้ขอลงแบ่งเป็น2คลิปนะคะ ส่วนคลิปนั่นคือที่มาที่ไปของความบ่ฮู้ อีหลีในการเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ พี่น้อง บ่ฮู้อีหลีในการลงคลิป บ่ฮู้อีหลีในหลายๆเรื่องนะคะ พี่น้อง เพิ่นเปิดโอกาสให้มีการสอนเรื่องเล่าวของโซเชียลนะคะ พี่น้อง มันเริ่มต้นจากบอสโจเพิ่นได้ไปเป็นอาจารย์รับเชิญ ไปสอนอยู่ที่มหาลัย ขอนแก่นนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นเกิดไอเดียเพิ่นอยากจะสอนคนให้เป็น สอนคนให้หาเงินบนอากาศนะคะพี่น้องเพิ่นได้เปิด คอร์สแรกเอิ้นว่า Jo1 Official นะคะพี่น้อง ผู้ใดเข้าไปเรียนเพิ่นสิต่อท้ายด้วย Jo1 Official นั่นคือคอร์สแรกส่วนคอร์สที่2ก็คือ Jo2 Official ซึ่งถือว่ามันเป็นโอกาสเด้พี่น้อง มันเป็นโอกาสอย่างที่สุด สำหรับทุกคนที่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนและได้เปิดใจไปเรียน ก็ขอฝากไว้เลยว่าถ้าหากว่าท่านใดจะไปเรียนคอร์ส3นะคะพี่น้องถ้ามีให้ฟ้าวไปเลยพี่น้อง เพราะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ พิเศษสุดนะคะพี่น้องใส่คำว่าพิเศษสุดเพราะอย่างหน่อยๆคุณได้ต่อท้ายด้วยคำว่า Jo2 Official นั่นคือครอบครัวโดยตรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แอดเพนเองเว้าเรื่องบอสโจเว้าเรื่องอีหลาน้อยเว้าเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกมื้อ ถ้าแอดเพนบ่ได้ต่อท้ายด้วย Jo2 นี่แอดเพนสิเสียใจมาก แอดเพนถึงต้องตัดสินใจพี่น้อง ให้บอกว่าความมีหรือไม่บอกว่าบ่ทันมีดอกพี่น้อง ค่าเล่าเรียนก็มี สูงหรือบ่ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ถือว่าบ่สูงสำหรับเพิ่นแต่สำหรับแอดเพนบอกว่าสูง เพราะแอดเพนเองบ่มีนะคะพี่น้อง แอดเพนเองเขามาเฮ็ดยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ก็บ่ทันได้ได้รายได้ ดีมากหน่อยนะคะพี่น้องเพิ่งได้ไปรอบแรกนะคะพี่น้องถือว่าผ่านกฎเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้ต่อเนื่องได้มือละนิดละน้อยตามประสานะคะพี่น้องแต่บัดนี้พอได้ไปเรียนพี่น้อง มันบ่ได้หมายความว่าแค่ได้มาเป็นครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นเรื่องเล่าของอีหยังเกาะภาษาอังกฤษเพิ่นว่านะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่ามันเป็นอัลกอริทึมอันเดียวกัน กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพิ่น Official สาวน้อยเพชรบ้านแพงณตอนนี้ก็สิได้มาเป็นJO1 Official แล้วส่วนไอ้เพชรเองเป็น Jo2 Official นะคะพี่น้องนี่คือสัญลักษณ์ของ JO2 นะคะพี่น้อง มีความสนุกสนานครบรสนะคะพี่น้องในการไปเรียนโอ้ยหน่อยจะเป็นอย่างเว้าให้หมู่ฟังเอาเป็นว่าเป็นเรื่องเล่าของการเปิดกว้างนะคะพี่น้องณต่อไปนี้แอปเพนเองก็จะทำให้ดีที่สุดพอเฮาได้ใส่นามสกุลเพิ่นนะคะพี่น้องแอปเพนใส่คำว่านามสกุลมาติดท้าย ช่องแล้วนะคะพี่น้องเพชรแสงตะวัน Jo2 Official แต่หาลางคนปฏิว่าบัดห้าคอยเขามาเบิ่งช่องเจ้าเจ้าคือเว้าเรื่องเล่าของว่าเป็นแม่พยอกพญานะคะพี่น้องแอดเพ่นได้ฉายาจากการไลฟ์สดพี่น้อง คำว่าแม่พญาก็มีที่มาที่ไปอยู่ แต่ว่าก็ค่อยสิอธิบายที่หลังดอกนะคะ ให้บอกว่าที่มาของคำว่าแม่พญาสายห้าเพราะแอดเพ่นเองเวลาเว้าไปสิหัวเราะไป นะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าสนุกสนานซะส่วนใหญ่ แอดเพ่นสิแก้ต่างเรื่องเล่าของการเป็นประเด็นดราม่ากลายเป็นเรื่องหัวเราะไปได้นะคะพี่น้องมีแต่ความม่วนก็เลยได้เป็นแม่พญาสายห้า บัดหลังมาได้แม่พญาสายซ่อมมาอีกพี่น้อง สายซ่อมพี่น้องมาจากไสมาจากการ ขาดการได้ไปติดตามเรื่องเล่าของตัวเลขที่อีหลาน้อยเคยได้เว้าเล่นเว้าหัวเว้าจริงหรือไม่ เว้าจริงก็มีนะคะเฮาจับประเด็นบ่ถูกจนในที่สุดได้มาฮับรู้ว่าอีหลาน้อย เป็นผู้ที่เหมือนจะเว้าเรื่องเล่าของอนาคตได้ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปที่แอดเพ่นลง ในมื้อวันเกิดอีหลาน้อย แล้วก็ได้เว้าถึงตัวเลขรู้สึกว่าจะตรงเป๊ะๆเลยพี่น้องก็เลยเกิดแม่พญาสายซ่อมพี่น้องก็ต้องซ่อมมาฝากพี่น้องนำนะคะส่วนแม่พญาอีกแม่พญาหนึ่งหลายเหลือเกินพี่น้องเป็นแม่พญาเพชฌฆาต เพชฌฆาตเลือดเย็นเป็นตาย่านเพิ่นว่า แต่คำว่าเพชฌฆาตเลือดเย็นคือบ่ฟันธงบ่โชะโชะพี่น้องเอิ้นว่าคอยคอยปรับคอยแก้ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นแม่พญาเลือดเย็นพี่น้อง เฮ็ดให้จากลบกลายเป็นบวกประมาณนั้นนะคะพี่น้องนี่คือฉายาอีกฉายาหนึ่งนะคะพี่น้องเอ้าฝากพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะอยากจะแสดงความคิดเห็นเรื่องเล่าของแม่พญาเรื่องเล่าของความเป็นมาเรื่องเล่าของความ เข้ามาได้นามสกุล Jo2 Official ของแอดเพนในมือนี้นะคะพี่น้องในคลิปนี้นะคะพี่น้องแสดงความคิดเห็นเขามาได้นะคะพี่น้องความเป็นแม่พญาสามสายเห็นเป็นจังใดนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยแต่ยังคงฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องติดซอยหอยตามไว้ซะก่อนนะคะถ้าครบแสนซับย่ำใดบุละค่อยสิไปเปลี่ยนอันใหม่นะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ.
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ